ที่สุราษฎร์ธานีก็มีการประชุมเปิดปฏิบัติการ Kick Off จัดระเบียบสังคม ซึ่งจังหวัดสั่งการให้ทุกอำเภอจัดตั้งชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจระดับอำเภอทำงานร่วมกับตำรวจและส่วนที่เกี่ยวข้อง กำชับเจ้าหน้าที่รัฐห้ามรับทรัพย์สิน และห้ามไปมีผลประโยชน์กับผู้มีอิทธิพล หากพบจะถูกดำเนินคดีทั้งวินัยและอาญา เบื้องต้นในในจังหวัดสุราษฎร์ธานีพบผู้เข้าข่ายเป็นผู้มีอิทธิพล แปด รายนะคะ มีการส่งรายชื่อไปให้กระทรวงมหาดไทยพร้อมเฝ้าระวังการกระทำผิดค่ะ
เราได้มีการเฝ้าระวังติดตามพฤติกรรม ของกลุ่มผู้มีอิทธิพลทั้งผู้ที่ถูกจัดไปในบัญชีที่เป็นผู้มีอิทธิพลที่มี เอ่อเรียกว่าสีแดง ซึ่งค่อนข้างจะมีความเป็นอันตราย และก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนสังคมต่างๆ นี่เราก็เฝ้าระวัง และก็พร้อมที่จะดำเนินการจับกุมและดำเนินคดีตามกฎหมาย และก็ในส่วนของผู้มีอิทธิพลที่อยู่ในบัญชีสีเหลืองนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ปรากฏในการที่จะสร้างหรือเคยสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม แต่เราก็เฝ้าจับตามองพร้อมที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเช่นเดียวกัน